ปฏิบัติเลย เพราะท่านมีความตั้งใจในการประพฤติถ้าท่านเห็นหลวงปู่มั่นเนี่ยออกมา จากนั้น พรรษาของท่านเท่าไหร่ท่านออกมา จากนั้นท่านก็ ไปศึกษากับหลวงปู่มั่นเป็นเวลา7-8 ปี 7-8-9 ปีกับหลวงปู่มั่น จากนั้นหลวงปู่มั่นก็ได้มรณภาพปี 2492 93 ก็ประชุมเพลิงหลวงปู่มั่น จากนั้นท่านก็ ไปภาวนาของท่าน จนได้สำเร็จมรรคสำเร็จผลหลวงตานะที่วัดดอยธรรมเจดีย์นี่คือประวัติของท่านอยู่ในพิพิธภัณฑ์นะ นี่ก็มีรูป นี่แต่ละห้องคือห้องแรกมีหลวงตาออกบวชยังไง และหลวงตาไปปฏิบัติธรรมอย่างไรหลวงตามีความเห็นอย่างไรในการประพฤติปฏิบัติธรรมของท่าน จากนั้นท่านก็ได้สำเร็จมรรคสำเร็จผลที่วัดดอยธรรมเจดีย์แต่นั้นท่านก็มาสร้างวัดป่าบ้านตาด พอมาสร้างวัดป่าบ้านตาดที่นี่ก็เอาโยมบรรดาเขานั้นออกมาอยู่ด้วยมาบวชด้วย จากนั้นท่านก็ แนะแนวแนะนำพระฝรั่งบ้างพระไทยบ้างพระต่างชาติ มีมากมายตั้งแต่ปี 2498 แต่หลวงตามาสร้างวัดป่าบ้านตาด จากนั้นก็ ได้แสดงธรรม มีมากมายหลายอย่างในข้ออรรถข้อธรรมของท่าน จากนั้นก็ท่านก็ได้ช่วยสงเคราะห์อนุเคราะห์โลก โรงพยาบาลโรงเรียนสาธารณประโยชน์ทั้งให้ธรรมะโดยทั้ง สงเคราะห์ทางวันด้านวัตถุด้วย แล้วก็อีกห้องนึงนั่นแหละหลวงตา โปรด ศรัทธาญาติโยมจะได้หาทองคำเข้าคลังหลวง หาทองคำเข้ามาได้ถึง13 ตัน13 ตันกว่า เงิน10 ล้านกว่าดอลลาร์ จากนั้นปีสุดท้ายท่านก็เลย จุตินิพพานที่อายุของท่าน96 ปี ให้หลวงตามหาบัวอันนี้แหละคือประวัติ เป็นประวัติอยู่ข้างในนะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งศรัทธาญาติโยมทั้งหลายออกไปจะได้ยินเสียงหลวงตาพูดนะตาเทศ และวิทยากรอธิบายเนื้อหาสาระธรรมะอะไรให้ พวกทั้งหลายได้ฟังด้วย แล้วก็หลวงเทศของหลวงตาด้วยศรัทธาญาติโยมที่ได้ฟังธรรมเทศนาของท่าน ได้สัมผัสท่านหรือว่าขณะที่ท่านยังทรงธาตุขันธ์อยู่ได้กราบไหว้ท่านได้ฟังเทศของท่าน ก็เป็นเสียงของท่านใช่ไหมล่ะ บางทีศรัทธาญาติโยมออกมาจะน้ำตาหลั่งน้ำตาไหล แล้วก็ได้เห็นได้ยินเสียงหลวงตา นี่แหละ อันนี้เลยคือประวัติ อย่างที่เราสร้างพิพิธภัณฑ์หลวงตาแต่ไม่ได้เก็บเงินไม่ได้เก็บเงินเด็กคนก็เสนอและหลวงพ่อนะแต่ว่าท่านใหญ่ขนาดนี้ต้องเก็บเงินนะถ้าไม่เก็บเงินไม่รู้จะรักษาอย่างไรต่อไปภายภาคหน้า แต่หลวงพ่อ พอไปภายภาคหน้าก็คงจะไม่ลูกหลานทั้งหลายก็คงจะให้ความใส่ใจแต่สนใจ แต่พระเจดีย์ย่อมรักษาพระเจดีย์เอง แต่ว่าหลวงพ่อเป็นห่วงแต่ว่า คนรักษาพระเจดีย์กินเงินพระเจดีย์เธอละ คนรักษาพระเจดีย์กินเงินพระเจดีย์ แต่ตามลำพังถ้า การนึกทำที่ตามความเป็นจริงพระเจดีย์ จะดูแลพระเจดีย์เองไม่มีปัญหาที่เห็นมานะ แต่พระเจดีย์ของหลวงตาหลวงพ่อเองมั่นใจ ในศรัทธาญาติโยมทั้งหลายเมื่อทำเสร็จแล้วก็คงจะ ไม่ปล่อยปละละทิ้ง เพราะศิษย์กับนิสิตเป็นลูกหลานพ่อลูกพ่อหลาน ช่วยกันดูแลอยู่แล้ว นี่แหละอันนี้ก็คือพิพิธภัณฑ์ แต่ได้หลวงพ่อมาพิจารณาดู อีกคนหนึ่งคือ เมื่อสร้างเจดีย์พิพิธภัณฑ์หลวงตาเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็น่าจะสร้างพิพิธภัณฑ์ปฏิปทาพระธุดงค์กรรมฐานสายหลวงปู่มั่นเอาทั้งสายเลย เพราะว่าหลวงปู่มั่นที่มีชื่อเสียงโด่งดังที่ได้รับรางวัลยูเนสโก จากรางวัล ทางโลกก็ยกให้ แต่ลงรางวัลหลวงปู่มั่น ก่อนที่รางวัลหลวงปู่มั่นจะได้รับรางวัลยูเนสโกอย่างนั้นไม่ใช่หลวงปู่มั่นโดดเดี่ยวองค์เดียวเลย ก็ต้องเป็นทีมใช่ไหมนะทีมเวิร์กเพราะงั้นแบบเหมือนกับทีมฟุตบอลเนี่ย แต่หลวงปู่มั่นเป็นผู้นำทีม แต่ลูกน้องบริวารควรจะให้ เป็นบริษัทบริวารของท่านก็น่าจะ เป็นมีประวัติแต่ละองค์แต่ละองค์อยู่ในแนวปฏิปทาของท่านนั้น นี่แหละอันนี้คือแนวปฏิปทาที่หลวงพ่อสร้างพิพิธภัณฑ์นะ ก็ไม่ใช่แนวของที่ของหลวงพ่อที่เดียวเพราะว่าหลวงตาท่านตั้งแต่อายุ93 94 ปีนั้นนะ90 กว่าปีหลวงตามหาบัว ท่านขออนุญาตให้เฒ่าแก่สมหมายสมทรัพย์ เจ้าของโรงสีจังหวัดร้อยเอ็ดนะเข้าไปขอ แต่ขออนุญาตสร้างเจดีย์หลวงตาครับ ดินที่ดินเป็นที่ดินของผมเงินเป็นของผมผมจะสร้างเจดีย์ถวายองค์หลวงตา เอาไว้ในทางสี่แยกสี่แพร่ง แต่หลวงตา อนุญาตให้ผมสร้างจะได้ดูครับตาเพื่อเอาได้ อนุญาต หลวงตาครับผมขอชื่อเจดีย์ยกด้วยครับเพื่อจะให้เป็นสิริมงคล ท่านก็เขียนที่อะไร เจดีย์ครับเจดีย์ เจดีย์มงคลมหาบัว เจดีย์มงคล เจดีย์มงคล บัว เจดีย์ตำบลบัวไอ้คำว่าเจดีย์ตาบัวนั่นนะ ทีนี้ท่านเขาได้ชื่อไปทีนี้ พวกเราเป็นพระเป็นศรัทธาญาติโยมเป็นศิษยานุศิษย์หลวงตา แต่หลวงตาอยากอนุญาตให้สร้างที่แต่วัดป่าบ้านตา จะไม่มีใครขอบ้างเลยทีนี้ ไม่มีใครขอใครก็กลัวหมดกลัวหลวงตาใช่ไหมหลวงตาที่ดูเลย ใครเห็นอย่างนั้นนะ ไม่ได้แล้วหลวงตาเพี้ยงจริงๆเลยว่างั้นใครกลัวหมดหลวงพ่อก็ยิ่งกลัวใหญ่ขึ้นพ่อก็ยิ่งกลัวเหมือนกันนะ ทีนี้ก็เอาอย่างไรวะ ท่านอนุมัติอนุญาตให้คนอื่นที่จะให้ทำ แต่ทางคณะศิษยานุศิษย์พวกเราเนี่ยตามเป็นกอบเป็นกำจะไม่มีใครเข้าไปขอท่านเลยบางทีท่านจากไป ไม่ได้สงสัยอะไรจบตากันเลยไปตาให้สั่งตาไม่ให้สั่ง เอาอย่างไงกันวะ หลวงพ่อก็เลย ถ้าจะเข้าไปเรียนกับเรียนตรงๆก็ไม่ได้ แต่ก็ต้องเอาหนังสือทำเป็นหนังสือขึ้นมา ร่างเป็นหนังสือขึ้นมาให้หลวงพ่อไม่เก่งหนังสือนะแต่เก่งคำพูดจะไม่เก่งหนังสือก็ได้ ก็เลยให้ท่านรัตนะ ท่านเป็นมหาเป็นแต่วัดไปแต่วัดโบวรเลย ให้ท่านร่างหนังสือหลวงพ่อเป็นคนพูดเป็นคนแสดงความคิดเห็น พูดอย่างนี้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 นะ แต่ท่านก็เขียนขัดเกลาเป็นภาษา เสร็จแล้วก็ วันหนึ่งมีการประชุมที่วัดป่าบ้านตาดเกี่ยวกับสถานีวิทยุเสียงธรรมเนี่ยเข้าไปก็ตกลงกันได้เสร็จแล้วก็ เข้าไปถามพ่อแม่ครูอาจารย์ว่าพระทั้งหมดประมาณสัก20 กว่าองค์เนี่ยนี่นะหลวงพ่อชี้นี่ละองค์หนึ่งท่าน มีพระผู้ใหญ่หลายหลายองค์ ท่านนพดล นันทโน จากนั้นพอไปถึงประชุมกันเสร็จแล้ว ขอผ่านที่แม่ครูอาจารย์จะอ่านหนังสือกราบเรียนพระครูอาจารย์ ในการ สร้างที่ดีครับผมก็ จะได้ท่านนพดลก็เป็นคนอ่านใช่ไหมล่ะ ท่านจะอ่านท่านฟังไปแล้วนะท่านจะยศไม่ต้องก็ไม่ได้ก็ต้องอ่านต้องฟังให้จบใช่ไหมล่ะ ท่านนพดลก็อ่าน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 จบ พอจบแล้วท่านก็บอกว่า เราไม่เห็นด้วยที่จะสร้างเจดีย์ ถ้าจะสร้างให้สร้างลักษณะพิพิธภัณฑ์ พิพิธภัณฑ์คล้ายๆจะเอาผลงานของเราที่เราได้แสดงไปหรือว่าเราได้ แสดงผลงานออกไปช่วยสงเคราะห์อนุเคราะห์ชาวโลกทั้งหลายทั้งปวงนั้น เอาจุดนั้น ถ้าหากว่าจะสร้าง เจดีย์ เราไม่เห็นด้วยถ้าจะสร้างจุดนั้นให้สร้างอย่างนั้นให้เขียนเป็นประวัติศาสตร์ไว้เลย แต่ถ้าทำจะทำอย่างนั้นนะถ้าไม่ทำก็ต้องทำท่านก็สั่งเด็ดขาด เราก็ทราบว่าท่านอยากจะให้โชว์ผลงานของท่าน แต่เพราะว่าท่านเคยพูดอยู่เสมอนะ นี่แหละในรูปของการชี้นิ้วเราเห็นจะเห็นหลวงพ่อเอาคำพูดของท่านเขียนไว้ข้างล่าง ท่านบอกว่าเกิดมาชาตินี้เราพอ เพิ่มก็ไม่ได้ลบก็ไม่ได้มันพอดีสำหรับเราเราบอกพอดีเราก็ไม่รู้ว่าพอดีสำหรับท่านคืออะไรใช่ไหม เราก็ยกให้ท่าน และเพจแถวที่สองลงไป ท่านเราก็เขียนท่านเป็นคำพูดของท่านเหมือนกันนะไม่ใช่เราอุตริพูดท่านเป็นคำพูดของท่าน เกิดแถวที่สองลงไปท่านบอกว่า แต่เกิดมาชาตินี้เราเกิดมาเพื่อช่วยสงเคราะห์อนุเคราะห์โลก ให้ดูผลงานที่ผ่านมาของเรา ให้ดูผลงานที่ผ่านมาของเรา แถวที่สอง แถวที่สามที่ว่าเกิดมาชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายของเรา เราจะไม่กลับมาเหยียบแผ่นดินนี้อีกเป็นอนันตกาล อันนี้ก็คือเป็นแนวความมันเป็นคำพูดของท่านเราก็ได้ใส่ลงไปในนั้น อันนี้ก็เดือนท่านบอกว่าถ้าไม่เขียนเป็นประวัติศาสตร์ไม่ต้องเขียนไม่ต้องทำจากนั้นหลวงพ่อก็ได้ให้ร่างเดินหนังสือขึ้นมาอีกกราบเรียนขอท่านอีก วันนี้เราคิดว่า เราจะสร้าง